Innova Zenix นะครับ อันนี้เป็นตัวไฮบริดรุ่นท็อปนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมล่าสุดเลย อันนี้ออกมาตอนปี 2023 ครับ คันนี้กับปี 2024 สภาพ ยังใหม่ๆเลยครับ อันนี้มาพร้อมกับ warranty ศูนย์ 5 ปีนะครับ แล้วก็ warranty แบตเตอรี่ 10 ปีนะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆก่อนนะ นี่ ก็เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ย ก็จะมีตัวกล้องรอบคันมาให้ด้วยครับ อันนี้มีในเฉพาะรุ่นท็อปนะครับ เป็นตัว 2.0 HEV Premium นะครับ อันนี้มาพร้อมกับเกียร์ CVT ด้วยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าให้ ตัวนี้ให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับ อันนี้ต้องบอกสภาพนี่ใหม่ๆเลยนะ เราทำการสปาภายนอกให้เรียบร้อย ไม่มีริ้วรอยพร้อมใช้งานแบบนี้เลย สภาพใหม่ๆเลยนะครับ นี่มีเซ็นเซอร์หลังให้ ไฟท้าย LED ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 6 ที่นั่งนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้หน่อยฟึบ ตัวเบาะนี่ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ นี่เป็นนี้เป็นเบาะสามารถเดินทะลุมาได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารีบเข้าไปดูข้างในดีกว่า ตัวเบาะนี่เฉพาะตัวรุ่นท็อปนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ panoramic sunroof เลยนะ ดูโปร่งเลยนะ อันนี้เฉพาะรุ่นท็อปเช่นเดียวกัน ตัวนี้เบาะได้เป็นภายในดำน้ำตาลนี้นะครับ เป็นตัวพรีเมียม ตัวรุ่นรองท็อปตัว smart นี่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ได้นี่ ไอตัว โต๊ะเล็กๆ ตัวนี้สามารถพับเก็บขึ้นมาได้ด้วยนะ หรือว่าเดินทะลุได้ เดินได้เลย เดี๋ยวได้จากข้างหลังก่อนดีกว่านะ อันนี้นะครับก็ นี่มีที่วางแก้วตรงนี้นะทั้งสองฝั่ง
นั่งข้างหลังแล้วมันจะร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนเลยครับนี่มันมีแอร์ให้นะ ตามจุดตรงนี้นะ ขนาดเราตัวใหญ่ๆเรายังนั่งได้นะ ผมสูง 170 นะครับ มันยังเหลือ headroom อยู่นะ เรียกว่านั่งได้จริงๆนะ กว้างด้วย นั่งได้2คน เป็น6ที่นั่งนะครับ แต่ตรงนี้สบายกว่า ตรงนี้ปรับแอร์ตรงนี้ก็ได้ นี่ปรับความแรงพัดลม แล้วก็นี่ Type C 2 พอร์ตตรงนี้นะครับ แอร์ตรงนี้นะครับ นี่ก็ปรับได้ ส่วนตัว คนละจุด อันนี้ปุ่มที่คุณถามใช่ไหม นี่มันที่รองขาได้อะนั่งสบายเลย แล้วก็ปุ่มนี้เนี่ยมันก็ปรับอย่างนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็นี่ตัวขาก็ห้อยได้ เป็นที่รองขา แต่นี้มันนอนได้แบบจริงๆเลยนะ สบายเกิน เฮ้ยแต่มันนอนแบบนอนได้จริงๆนะ แบบ นอนแบบแฟลตไปเลยอะขามันเอาให้แบบนั่งจริงๆมันก็จะได้ประมาณเนี้ย แบบถึงที่รองเข่าตรงเนี้ย เรามันก็จะเหมือนขาข้างหน้าคนอันนี้เราพูดหลักความเป็นจริงเนาะข้างหน้ามันก็ต้องมีคนนั่งอยู่ดีใช่ปะมันก็จะสุดมากขนาดนั้นไม่ได้เมนต้องปรับเบาะไปด้านหลังเนี่ยพับเบาะข้างหลังสมมติว่า เนี่ยอันนี้ถ้าจะเอาให้ขึ้นให้สุดใช่ปะ มันก็ได้นะถ้าข้างหลังไม่มีคนนั่งอ่ะ เนี่ยขาเราก็เนี่ย สุดได้อยู่ เนี่ยจริงๆมันก็นั่งให้สบายก็ได้เราก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นแล้วก็ แค่นี้ก็สบายแล้วเนาะ ก็น้องๆเอาผ่านนะแบบ ราคาย่อมเยาวกว่าตัวนี้ก็ดูแลรักษาง่ายนะ standard มันก็โอเคแล้วอะ ก็เพียงพอ ถ้าเทียบกับพวก Staria ก็ถูกกว่านะถ้าเทียบกับ H1 เราไม่พูดถึงเอาผ่านปีเก่าเนาะ เพราะว่าเอาผ่านมันงบมัน2ล้านบวกๆใช่ปะ โอ้ อาจจะแบบ ราคามันคนละ range กันอะเราก็ต้องเปรียบเทียบกับตัวใกล้เคียงใช่ปะถ้าเทียบกับ H1 แบบเกือบล้านนิดๆพวกอันนี้อันนั้นก็จะเป็นตู้ไซส์ใหญ่อันนี้ก็จะขับง่ายกว่า ถ้าเทียบกันประมาณนี้
แล้วถ้าอยากได้รถที่เป็นเบาะ captain seat แบบนี้เนี่ย แต่ไม่อยากได้ Alphard หรือ H1 เนี่ยมีรุ่นไหนแนะนำไหมครับ
CX-8 มันมีตัว6ที่นั่งรุ่นท็อปเบนซิน เรามีอีกคันเดี๋ยวเราเทียบให้ดู โอเคเดี๋ยวเราว้าวเข้าไปฮะ อันนี้ option ก็เยอะนะเดี๋ยวดูข้างหน้ากันก่อน นี่ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปใช่ไหมเป็นตัว 20 HEV Premium นะครับมีเพิ่มเติมจากตัว Smart เนี่ยมันก็จะมีตัวกล้องรอบคันนะตรงเนี้ย คุณดูมันก็จะได้หลายโหมดเลยเห็นปะ แล้วก็ไอตัวเบาะอันเนี้ยมันมีเฉพาะตัวรุ่นท็อป แล้วตัวนี้เนี่ยได้เรื่องระบบความปลอดภัยครบตั้งแต่ตัว Smart ใช่ปะแต่ตัวนี้จะมีเพิ่มเติมมาเป็น Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ด้วย เรียกว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างครบครันแล้ว Toyota Safety Sense พวก Dynamic Radar Cruise Control เนี่ยมันได้แบบ All Speed นะตั้งแต่จุดศูนย์อ่ะก็เรียกว่าคนขับก็ขับสบายคนนั่งข้างหลังก็นั่งสบาย เตือนการชนเตือนตกเลนครบครันพวงมาลัยฟังก์ชันคำสั่งเสียงมีแล้วเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีให้ อันนี้ก็เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีให้ครบแล้ว กระจกตัดแสงออโต้ใช่ป่ะอันนี้ได้ตัว Apple CarPlay แบบ Wireless นะ แบบไร้สายนะ มีอุปกรณ์ครบครัน ระบบความปลอดภัยมีให้ครบ กล้องรอบคันมีให้ นี่ Type C Type A มีให้ครบทั้ง 2 อย่าง โหมดการขับขี่ นี้โหมด Power Eco โอเค แอร์หน้า แอร์หลัง คันนี้กับปี 2024 นะครับ มาพร้อมกับ warranty ศูนย์ 5 ปี ก็เรียกว่าใช้ยาวๆ เลขไมล์ 90,000 เพื่อเช็คให้ประวัติครบพร้อมใช้ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลย อันนี้ประหยัดไปกว่าเกือบครึ่งล้านแล้วอะ รถใหม่เกือบ1.5 ล้านใช่ไหม อันนี้เหลือ 1,059,000 บาทจะได้เต็มครับ อันนี้บอกเลยว่ามีไม่กี่คันในตลาดเองตอนนี้รถ Innova Zenix เข้ามาก็ ไปตลอดนะครับ เรียกว่าตัวนี้หายากนะ แล้วต้องบอกราคาดีด้วยนะ ตัว เพิ่งขายไปก่อนหน้านี้ก็ขายประมาณ1.1 ล้านกว่า อันนี้ตั้งราคาให้ดีด้วย แล้วก็เรียกว่าน่าใช้นะ สภาพใหม่ๆ warranty ศูนย์มีให้มือเดียวเพื่อเช็คให้ประวัติครบนะครับ อ่ะ เนี่ยคุณดูสภาพมันเดิมจริงๆ ฝาเดิมสติกเกอร์เดิม เนี่ย body สวยเดิมอ่ะ เนี่ยคุณดูด้วยตาก็เห็นแล้วอ่ะจริงไม่ต้องดูรถเป็นก็ได้เนี่ย คุณมองก็รู้แล้วอ่ะว่ามันรถสวยอ่ะ จริง แล้วเรามีใบตรวจรถยืนยันให้นะ เนี่ยคุณสังเกตดิ มันไม่มีรอยแกะอะไรใดๆเลยเนาะซิลิโคนสวยเดิมแบบนี้ คานมันไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมไม่มีรอยอะไรทั้งนั้น ห้องเครื่องเรา cleaning ให้ครบหมดแล้วสะอาดใสกริบ แต่ถ้าพูดกันตรงๆ อันนี้มันก็แทบจะล้างตั้งอยู่แล้วอ่ะ เพราะรถเราเลือกแต่รถสวยๆ สภาพดีนะ มันเก็บนิดหน่อย มันก็เรียกว่าพร้อมใช้แล้ว อันนี้เราก็ทำความสะอาดให้เรียกว่าดูน่าใช้เพิ่มขึ้น อ่ะ อันนี้ราคาดีนะ รถจาก เกือบ1.5 ล้านเหลือ1,059,000 บาท จัดได้เต็ม ได้รุ่นท็อปแบบนี้ ออปชั่นครบครันเบาะนั่งสบายแบบนี้ กัปตัน seat แบบ 6 ที่นั่ง สุดยอด อันนี้ จริงๆ มันเดินเข้าสะดวกอะ่ะ มันดู ถ้าแบบใครมองหารถครอบครัว 6 ที่นั่งอะ่ะ ตัวเนี้ยมันโอเคนะ มันครบอะ่ะ แล้วโตโยต้ามันดูแลรักษาง่ายไง warranty แบตเตอรี่ก็ 10 ปี ประหยัดน้ำมันด้วยตัวนี้ แต่ว่าถ้าไม่ชอบแบบนี้ต้องไปเทียบกับตัว CX-8 CX-8 อันนั้นจะเป็นเบนซินธรรมดา อันนั้นอาจจะได้เรื่อง การขับขี่ อันนี้จะได้ประหยัดน้ำมัน อันนั้นอาจจะขับดีกว่า มันต้องเทียบกันอยู่ที่ชอบ แต่ถ้าตัดสินใจไม่ถูกก็เข้ามาดูได้นะครับ เดี๋ยวเรา พาชมว่าต่างกันตรงไหนบ้างทดลองขับได้เลย อันนี้เราก็ถอด ยางมันถอดประกอบได้นะ เราให้ดูโครงสร้างหลัก อันนี้เปิดเดิมไหมสปอตเปิดเดิมนะรถ body เดิม เดิมอยู่แล้วมั่นใจของเราขายของ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ โอเค ก่อนซื้อเข้าทุกคันเราตรวจเรื่องตัว body นะ แล้วก็ตัวเลขไมล์กับศูนย์ต้นทางทุกคันมั่นใจได้เลยนะครับ อันนี้มันสแตมป์มาจาก robot อ่ะก็โรงงานผลิตรถใช่ไหมเขาใช้เป็น robot มาปุ๊บมันก็สแตมป์มาไม่เท่ากัน ซึ่งคุณจะดูได้มันจะ pattern คล้ายๆกัน อ๋อมันเป็นงาน แบบ production line แบบ automation อ่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่มันจะดูรอยเชื่อมรอยซ่อมเนี่ยถ้ารอยทำสีอย่างเงี้ยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนเราก็เช็คโดยช่างผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อย แล้วเรา double check มีใบตรวจรถจากผู้เชี่ยวชาญข้างนอกด้วย เรามีใบตรวจรถยืนยันให้นะครับ มั่นใจได้เลย เราไม่ได้พูดปากเปล่าด้วย เรามี ลงสัญญาซื้อขายด้วยนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีจมน้ำนะครับ เลขไมล์แท้เราตรวจสอบให้แล้วทุกคันนะ มั่นใจได้เลยนะครับผม อ่ะ ไปดูกันต่อกันดีกว่า เนี่ยเมื่อกี้ที่คุณถามเรื่องเมสปอร์ตใช่ปะ สังเกตถ้าเทียบกับเมื่อกี้ ย้อนกอกลับไปดูปุ๊บเทียบมันจะคล้ายๆกันมันจะเป็น pattern เดียวกัน อ่ะคุณก็จะ get แล้วว่าแบบมันเป็นแบบนี้ อ่ะถ้าไม่เชื่อใจทางเราจะเรียกช่างมาตรวจที่ไหนก็ได้นะเรียกมาได้เลยนะ แต่ปกติที่เขาเรียกกันอ่ะ บางทีเขาก็ชาร์จเงินไงมันก็เลยที่ว่าเขาเป็นปัญหาดราม่ากันโอเคผมมีรถให้เลือกกว่า200คันคุณพี่ไหมก็เห็นหน้าร้านเราเราว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะเพราะเราอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกเลยเนาะก็ฝากร้านเล็กๆร้านนี้ด้วยนะครับ โอเค นี้เอาเมสปอร์ตสวยเดิมแบบนี้นะ ใช่ไหม โอเค very good อันนี้ ก็ถ้าตรวจรถกับค่ายทุกค่ายนะเราก็ได้เกรดสูงสุด5ดาวนะครับมั่นใจได้เลยเราใส่ใจเรื่องทั้งเรื่องเลขไมล์แท้แล้วก็เรื่อง body สวยนะครับมั่นใจได้เลยว่าคุณพี่ได้รถสวยมีคุณภาพและราคาดีแน่นอนนะเพราะเรา เรียกว่าทำราคาตลอดดูมอนิเตอร์ราคาอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้คุ้มมากๆจาก1.5 ล้านเหลือ 1,059,000 บาทตัว Innova Zenix ใครสนใจซื้อขายรถเทรดรถรับซื้อรับขายรับเทรดหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดู CX-8 ด้วยเลยกันนะมันจอดแล้วตรงนี้เพิ่งเข้าเลยพอดีอันนี้กับตัว CX-8 ขออนุญาตดูโพยสักครู่ ถ้าจะไม่ผิดนะเท่าไหร่วะอ๋อปี 23อันนี้ไม่ 30,000 อันนี้รถใหม่ 1.7 ล้าน เหลือ 999,000 บาทจ่ายได้เต็มครับอันนี้เป็นตัวรุ่นท็อป 2.5 Exclusive อ่ะ อันนี้ให้ดูเฉยๆเดี๋ยวรีวิวกันอีกทีหนึ่งอีกคันหนึ่งโอเคสำหรับเจ้านี่ก็ฝากด้วยนะครับสนใจติดต่อมาเลยดูแลรักษาง่ายแน่นอนน่าใช้ประหยัดน้ำมัน ราคาดีได้รุ่นท็อปสุดตารางประหยัดไปเกือบ 500,000 อันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคสนใจทักมาได้ครับเดี๋ยวดูแลให้